ครับ นี้เราจะมาดูรายละเอียดของไอเทมชิ้นหนึ่งครับ เป็นไอเทมที่มีความสำคัญนะครับ ในการที่เราจะ ปรับแต่งนะครับ status ของเรานะครับ หรือว่า เพิ่มสถานะนะครับ หรือว่าความสามารถของตัวละครให้สามารถ มีขีดจำกัดเพิ่มขึ้นไปจากเดิมนะครับ ไอเทมชิ้นนั้นก็คือ บัตรเช่า status นั่นเองครับ หรือว่า Blass Paper ครับ ไอเทมชิ้นนี้นะครับมีความสามารถนะครับในการที่จะเพิ่มสถานะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือว่า status ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HP หรือว่า ค่าความเร็วในการโจมตีครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับว่ามีความสามารถแล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไงบ้างครับ เราไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Blass Paper นะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีครับ สิ่งแรกก็จะเป็น costume นั่นเองครับนี่ costume ก็คือเป็นชุดทับนะครับ หรือว่า ชุด costume นั่นเองครับ ถ้าเราไม่มีชุด costume นะครับ เราจะไม่สามารถใช้บัตรเช่า status ได้ครับ ก็คือจะเป็นของคู่กันไปเลยนะครับ ระหว่าง Blass Paper กับ costume นะครับ ไม่ว่าจะเป็น costume อะไรก็แล้วแต่สามารถใช้งานได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ 7 วันหรือว่าแบบ 15 วันครับ แต่ว่าอย่าลืมครับ ถ้าชุด costume ของเราเป็น costume แบบที่จำกัดวันนะครับ อย่างเช่น 7 วันนะครับ แต่ว่าเราใช้บัตรเช่า status แบบ 15 วันเนี่ย จะทำให้ไอเทม costume เนี่ยหายไปก่อนที่บัตรเช่า status จะหมดความสามารถนะครับ ต้องระวังไว้ด้วยนะครับในการใช้งานไอเทมชิ้นนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า Blass Paper หรือว่าบัตรเช่า status เนี่ย สามารถเพิ่มสถานะอะไรให้กับผู้เล่นบ้างครับก่อนอื่นนะครับนี่เราคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาใส่นี่ไอเทมที่เราต้องการจะเช่า status นะครับนี่จะบอกว่า the origin will be back on the Blass paper is expired ครับ ตรงนี้ต้องเขาจะมีการแจ้งเตือนนะครับในเรื่องวันหมดอายุของบัตรเช่า status นะครับ เรากดโอเคไปนี่จะมี ฟีเจอร์นะครับหน้าต่าง Costume Blass Paper นะครับก็คือหน้าต่างตรงนี้นะครับจะเป็น status แล้วก็ความสามารถที่เราจะสามารถ เพิ่มให้กับผู้เล่นได้ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น percentage effect ครับ จะเป็น HP recovery หรือว่าอัตราการฟื้นฟูเลือดของผู้เล่นนั่นเอง แล้วก็ต่อมาครับเป็น magic point ครับตัวนี้จะเป็น อัตราการฟื้นฟู Magic Point ของผู้เล่นนั่นเองครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Stamina Point Recovery ครับ หรือว่า อัตราการฟื้นฟู Stamina Point หรือว่าหลอดสีเขียวนั่นเองครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น HP MP HP Recovery ก็จะเป็นอัตราการฟื้นฟูทั้งหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น HP MP หรือว่า SP ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Moving Speed Increase ครับ หรือว่า ความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้เล่นนั่นเอง สามารถเพิ่มได้ครับ รายละเอียดสถานะต่างๆที่กล่าวมานี้ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Attack Speed Increase ครับ ก็จะเพิ่มความเร็ว ในการโจมตีให้กับผู้เล่นนั่นเอง เราดูทางด้านขวามือกันบ้างครับ เป็น Additional Effect ครับ เป็น rate พิเศษ หรือว่า rate สีเขียวที่บัตรเช่า status สามารถเพิ่มให้กับผู้เล่นได้ครับ อย่างแรกก็จะเป็น Accuracy ครับ แล้วก็เป็น Evasion อย่างที่3ก็จะเป็น Attack แล้วก็ Defense แล้วก็ HP แล้วก็เป็นค่า Status Power แล้วก็ Status VIT หรือว่า Vitality แล้วก็เป็นค่า Int ครับ แล้วก็หรือว่าค่า Dex นั่นเอง แล้วก็ไปที่ Energy ครับ หรือว่าค่าพลังงานครับ แล้วก็ Shooting ครับ เป็นค่าการยิง แล้วก็ค่า Melee เป็นค่าประชิดครับ โดยข้อจำกัดนะครับในการเช่า status สังเกตดีๆจะมี Limit Point ครับ หรือว่าแต้มที่บัตรเช่า status จำกัดมาให้กับผู้เล่นครับว่าแต้มจะมีทั้งหมด 150 แต้มครับ อันนี้ก็จะเป็นการเช่า status ของหมวกหรือว่า hat นะครับ ซึ่งไอเทมแต่ละชิ้นนะครับจะมีความแตกต่างกันไปนะครับในการเช่า status นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวก เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าไอเทมแต่ละชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเกงถุงมือเท้าหรือว่าหมวกมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนครับในการเช่า status นะครับ อันนี้ที่ยกตัวอย่างไปอย่างแรกนะครับก็จะเป็นหมวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในชิ้นอื่นกันบ้างครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเป็น เสื้อแล้วกันแต่วันนี้เรามี ชุดเกียรติยศอยู่ ถ้าเราจะเช่า status เสื้อนะครับ สังเกตดีๆ อย่างแรกนะครับที่เราจะเห็นความต่างนะครับ จะมีความสามารถที่สามารถเพิ่มขึ้นมาครับ ช่อง 2 ช่องล่างครับก็จะเป็น critical rate แล้วก็ strike rate ครับ อันนี้จะเป็นความสามารถในการ critical แล้วก็ strike rate นะครับในการเพิ่ม damage ให้กับ ผู้เล่นครับหลังจากที่ศัตรูโดนโจมตีไปนะครับ จะเพิ่ม2ช่องนี้มานะครับสำหรับเสื้อนะครับ สังเกตดีๆเดี๋ยวเราจะมาดูในหมวกกันบ้างเมื่อกี้มีไหม ไม่มีนะครับนี่สังเกตดีๆจะไม่มี critical rate แล้วก็ strike rate ครับ แล้วก็ต่อมาครับ มาดูกางเกงกันบ้าง นี่กางเกงก็ชุดเกียรติยศก็มีเช่นกันครับ ขออนุญาตเป็นชุดเกียรติยศแล้วกัน นี่สังเกตดีๆครับก็จะมี critical rate แล้วก็ strike rate เช่นกันเพิ่มมาอีก 2 ช่องนะครับสำหรับเสื้อแล้วก็กางเกงครับ เดี๋ยวเรามาดูในถุงมือกันบ้างครับ ถุงมือตัวนี้เราจะไม่มี critical rate แล้วก็ strike rate นะครับ 2ช่องจะหายไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างสถานะจะเหมือนเดิมครับ นี่สังเกตดีๆนี่เห็นไหมถุงมือ จะมีแค่ 125 แต้มครับ จากเดิมที่ 150 แต้มนะครับ จะมีความแตกต่างนิดนึงครับ ลดลงไป 25 แต้มสำหรับถุงมือครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เสื้อและกางเกงอีกรอบหนึ่ง แต้มครบไหมอ่ะ 150 แต้มครับ สำหรับเสื้อแล้วก็ มาดูกางเกงสิเนี่ยกางเกงก็จะมี 150 แต้มเหมือนกันครับ ต่อมาจะเป็นรองเท้าครับ มาดูรองเท้ากันบ้าง รองเท้าก็จะไม่มี critical rate แล้วก็ strike rate ครับ แล้วก็แต้ม remain point ที่สามารถเช่า status ได้จะมีแค่ 125 แต้มนะครับ แต่ว่า status อย่างอื่น จะเหมือนกันหมดนะครับ นี่สังเกตดีๆตรงนี้ ครบเลยนะครับ แต่ว่าแต้ม status จะเหลือแค่ 125 แล้วก็จะไม่มี critical rate แล้วก็ strike rate ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของไอเทมที่ ชื่อว่า Blass Paper หรือว่าบัตรเช่า Status นั่นเองครับหวังว่าข้อมูลตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมแรนออนไลน์แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลครับในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ